nó đã nhiều rồi lúc thiên người nó bù mi nữa tiếp tiếp ba luôn cấm luôn không, không nhưng mà tức mà là nó liếc mà là càng mọ Hắc mút đèn mà xăm xay lốt trời nếu mình hằng điều phô khai được bộ Hằng nhai hữu kỹ ừ cực kỳ là phô tiểu ấy อืไปหาเอาตัวบ้านมันเขาทั้งแล้วมันคุลงมามันก็ห่างไม่้ตุ่มไก่ไทยสมุนไพรไอตุ่มปลาไทยสมุนไพรโอ้ยสดน้ำแชี่ยขนาดเนีย้ยฮึใจได้เมือึอไงได้เมืึนม,มามแต่ก็เหลาแห้งเซี่ย <laughs> mất là một tập một loại ui hèo là nè nọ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  nè nè nọ nè nè nọ nè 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 quá nè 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 này, nè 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 นอนอยู่กอจนัววอวา,อองาเงากาแมีเวอิเอคัอ้าวต้่ชาอืมอ้าวห้าวตาจุงุงน,นอนนะผม ท่านครับโรดน้อนให้ว้าวนนะไปนี่ยมบววงกูปรุงสมิกมันเ่ยกูจ้างรถไม่มาดินะแหวงสุ้ชาก็เลยเนี่ย,ยม,ม,มามสูา้เบสอยู่หัน